เพราะไฟฟ้าคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ คุณจึงต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ อย่าเสี่ยงกับความสูญเสียมหาศาลที่อาจเกิดขึ้น ให้มืออาชีพอย่างเราดูแลมืออาชีพเช่นคุณ THAI-GENERATOR อันดับหนึ่งเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จากจุดเริ่มต้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก THAI-GENERATOR ได้ก่อตั้งขึ้นโดยผลิตเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ เป็นเวลามากกว่า สี่ ทศวรรษที่ THAI-GENERATOR ให้บริการด้านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบครบวงจร ทั้งการจำหน่าย ประกอบออกแบบติดตั้ง และการดูแลซ่อมบำรุง และเนื่องด้วยรัฐบาลไทยได้ลงนามในสัญญา เอฟ ที เอ กับสาธารณรัฐประชาชนจีน จึงทำให้อุตสาหกรรมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้หันมานำเข้าผลิตภัณฑ์ชุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำเร็จรูปจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากผลประโยชน์ทางภาษีทำให้ได้เปรียบภาษีมากกว่าการนำเข้าจากประเทศอื่น ซึ่ง THAI-GENERATOR ได้นำเข้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำเร็จรูปคุณภาพสูง โดยผลิตใหม่ตามความต้องการของลูกค้าทั้งเครื่องยนต์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จากประสบการณ์อันยาวนานในเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เราจึงเลือกผู้ผลิตในจีนได้ดีกว่าและเหนือกว่า กับโรงงานที่ได้มาตรฐานทั้ง สี่ ประกอบด้วย โรงงานเครื่องยนต์ โรงงานเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โรงงานชุดควบคุม และโรงงานประกอบที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน และโรงงานประกอบที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของสาธารณรัฐประชาชนจีน และได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง ทำให้ THAI-GENERATOR เป็นผู้นำธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทยที่สามารถนำเข้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำเร็จรูปมาตรฐานระดับสากลได้ทุกรุ่นทุกขนาด และจากประสบการณ์ในอุตสาหกรรมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เราพบว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือ หลังจากหมดรับประกัน ผู้ขายส่วนใหญ่ทอดทิ้งลูกค้า ไม่มีบริการหลังการขายที่ดีและครบวงจร ซึ่งหากเกิดเหตุฉุกเฉินไฟดับ แต่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าไม่พร้อมทำงาน จะเกิดความเสียหายต่อธุรกิจอย่างมหาศาล THAI-GENERATOR ไม่ทอดทิ้งคุณแม้หมดสัญญารับประกัน ให้คุณได้มั่นใจและอุ่นใจได้ว่า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าของคุณจะพร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลา เพราะเราให้ความสำคัญมุ่งมั่น และมุ่งเน้นพัฒนาบริการหลังการขายที่ดีที่สุด ให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ด้านบริการหลังการขาย อีกสิ่งหนึ่งที่ THAI-GENERATOR เหนือกว่าจากประสบการณ์อันยาวนานนี้ที่ทำให้เรารู้เรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามากกว่าใคร พร้อมทั้งความเป็นเลิศในบริการหลังการขายที่สามารถดูแลรักษา และซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อที่ผลิตขึ้นมาในโลก โดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการฝึกอบรม และมากด้วยประสบการณ์ นำทีมโดยวิศวกรและช่างเทคนิค ทั้งทางด้านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยเฉพาะ มีความชำนาญในทุกส่วน ตั้งแต่เครื่องยนต์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และชุดควบคุม ทำให้เข้าใจในระบบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลาที่ THAI-GENERATOR ได้ประกอบธุรกิจนำเข้าเพื่อจำหน่าย ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และให้บริการดูแลซ่อมบำรุงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้กับหน่วยงานต่างๆมากมาย แล้วยังได้รับการตอบรับอย่างดีจากประเทศเพื่อนบ้าน เมียนมา ลาว กัมพูชา นับเป็นความภาคภูมิใจที่ THAI-GENERATOR ได้ยืนหยัดเคียงข้างกับหน่วยงาน และองค์กรชั้นนำทั้งภาครัฐและเอกชนของไทยมาอย่างยาวนาน และเราจะก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบริการหลังการขายอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ทุกธุรกิจทุกองค์กรของประเทศไทยเติบโตอย่างมั่นคง เราพร้อมเดินหน้าเคียงคู่ธุรกิจไทย THAI-GENERATOR อันดับหนึ่งในเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้า